เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม LOL อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Aurora นะครับ หรือตัวละครใหม่ ที่เพิ่งเข้าในเซิร์ฟเรานะครับ เป็นน้องกระต่ายสุดน่ารักนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งได้ครั้งแรกอาจจะเดือดๆดาๆหน่อยก็นะ <laughs> โอเค let's go จะมีคนหลุดไหมนะ
Happened to Hesperior.
จะมีคนหลุดไหมนะ First time มาดิเป็นครั้งแรก <laughs> ตีสองผมอัดคลิปตอนตี สอง
Weaknesses can also be strengths. Follow me. I'll help you. Eyes unclouded.
Nice อาจจะรีเมคป่ะ Nice
Spirits are so lucky they're not people.
เฮ้ย คิว ยิงขึ้นกลับไปแล้วก็ดึงกลับมา
Would anyone
อ๋อ skill 3คือผลักตัวเองออก เอา support ได้ โอ้ support ได้ kill เหรอ โอ้ฟาร์มลำบากอยู่นะ เออมันน่ารักดีนะ ไม่รู้ตัวใหม่กับอะไรก็ อย่างว่า แต่ฟาร์มยากอยู่ครับ ผมกลัวเลนก้าว่ะ ผมไปพ้น โอ้ย ถึงจะเล่นตาแรกแต่ก็ดูมานะ มันต้องเล่นยังไง
You'll be safe.
ไม่ตายว่ะ ผมจะออกนาชอก่อน
I should write home.
ขึ้นนาชอเสร็จแล้วก็ออกหน้ากาก ยิ่งคนออกหน้ากากก่อนนะ ค่อยว่ากันอีกที อ๋อ มันจะติดสโลว์ รู้สึกว่า เกียร์นี่ยากแน่ เลยอะ
My friend. I'll do all I can.
อ๋อกระโดดข้ามได้
Crossing over. Back to work.
โอ้
Killing spree.
โอ้ยสวย ต้องออกหน้ากากก่อนว่ะ จริงๆแล้วถ้าออกหน้ากากก่อนจะดีมากแต่มาขนาดนี้แล้ว ผมใช้ตีไม่เป็น อ๋อถ้ากดอันตีซ้ำมันจะสิ้นสุดอันตี จะกดซ้ำไง
Beyond the veil. You're in my realm now. One realm to another.
Ally has been slain.
แม่งเป็นล้านเลย
Would anyone notice if I just
ต้องถอยแล้วเพื่อน อ๋อถ้าไปเกาะอีกฝั่งหนึ่งมันจะมุ่งไปอีกฝั่งหนึ่งสมมุติว่าถ้าเราจะไปฝั่งนู้นเราก็แค่เปิดปุ๊บแล้วก็กด นี้ได้ เสียบแจ็ค Nice
I like when it's quiet.
An enemy has been slain.
I can hear my
ชอบอ่ะมันน่ารักดีว่ะ ถ้ามันหายตัวได้นานกว่านี้มันจะ OP มากเลย เฮ้ยขี่ไม้ด้วย น่ารักว่ะ น่าจะตายไปนะ
This is far too much walking.
ท็อปมันลงล่างยาวๆเลย
Your turret has been destroyed.
So strange, yet so cute.
You have slain an enemy.
อ๋อ แสดงยังไม่รู้สรรพคุณตัวใหม่เลยดิ ว่าตัวใหม่ทีไรมันจะเก่งตลอดอะ
Between worlds.
ยังใช้ติดไม่เป็นเลยเพื่อน
Material.
เอาตรงปะ
One moment. I need a change of
อย่างนั้นอย่างนี้เลย ถ้าจะ combo ก็ Q E แล้วก็ Q combo เรียกก็ Q ลงพอดี
I quite enjoy my own.
Q E Q combo
Killing spree. An enemy has been slain.
Nice นี่ไงมันต้องไปฝั่งตรงข้ามเว้ย เริ่มใช้เป็นแล้ว
Crossing over. These turrets
Q E กูแรงโคตร
Your team has destroyed a turret.
กระทิบ
Your team has destroyed a turret.
These turrets are not conducive to my work. Beyond debate. Splat.
An enemy has been slain.
Nice.
Turrets are so
An enemy has been slain.
จ้า
Ally has been slain.
Nice.
Killing spree.
Good job. ออก damage ไปเลย ไม่ต้องอันนั้นแล้วผมอะไม่รู้อ่ะ ครั้งแรกเว้ย รู้แค่ว่า skill แม่งคืออะไร ulti ก็คือกลางม่านทุกคน มาผมอธิบาย ulti เอ้ยผมจะมาอธิบาย skill นะครับ skill Q ก็คือเนี่ยยิงออกไปนะครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายบนหัวใช่ไหมแล้วกด Q อีกครั้งนะครับ ส่วน skill 2เดี๋ยวให้ดูมัน cooldown อยู่ skill 3ก็คือเหมือนมันทำ damage แล้วก็ติด slow ด้วยนะครับ เนี่ย skill Q ดึง skill 2ก็โดดหายตัว
Team has destroyed a turret.
สวย โอ้ระเบิดบ้าน สายนี้ที่ผมคุ้นเคย
Once I'm done here,
แต่ต่าง กันแค่
I'm going to celebrate by reviewing everything
คลิปที่ผมทำมันต่างกันแค่นี้ ที่เหลือน่าจะคล้ายๆกัน
I love paper.
อาจจะน่าจะได้มังกรแหละ ถ้าหมามาน่าจะโดนแหละแรงอยู่
Rampage.
โอ้โคตรแรง
Rampage.
งง
Unstoppable.
โอ้ my god
Dominating. Your team has destroyed.
so many damage มากเลยเพื่อนงงเดเล่นครั้งแรกนะเว้ย สนุกดีว่ะ
Your team has destroyed an inhibitor.
มีหัวเราะ
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
นกแม่งบินเร็วจัด
Oh, I read about
เอา what the fuck
Your team has destroyed a turret.
ไปก่อนก็ได้พี่ นี่มันเอาเจ๊กากโคตรเลยวะ เจ็บเจ็บ
Quite enjoy my own.
อุ้ยไม่อะไม่ตายเลย
Double kill.
เชี่ยหมายังไม่ตายผมนึกว่าหมาตายแล้ว
Slain.
งงเลย แต่บ้านบึ้มนะ
Team has destroyed a turret.
โอเคน่าจะจบแล้วแหละ
Your team has destroyed.
เกือบได้หล่อแล้ว เหมียวมาด้านบ้านอ่ะ โอ้โห ถ้าจะยาวขนาดนั้นนะ ในตัวคลิปนะครับอาจจะมีคำหยาบนะต้องขออภัยด้วยเด้ออยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับมันเป็นอารมณ์เกมเนาะอีกอย่างอาจจะเป็นที่สันดานผมด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ถึง5ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมาก